ย่อก้นลงไปออกไข่นะสบายใจมาก อ้าวออกย่อให้ต่ำๆหนึ่งออกไข่นะสบายใจมากกระโตกกระตากกระเตกระโตกอ้าวไก่ตรงคันโอกอีโอกไก่ตรงคันโอกอีโอกตัวเมียไข่ดกกระโตกกระตาตัวเมียไข่ดกกระโตก ไข่สบายใจ ไข่สบายใจ โตกกระตา กระโตกกระตา มันแหละ อ่ะพี่จับได้ไหมเนี่ย อ่ะ อาจับมือวงกลม จับมือเป็นวงกลม อ่ะ อ่ะจับมือหมดทั้งหมดแฟนคลับก็อ่ากองเชียร์ก็จับมือวงกลมเลย เดี๋ยวจะลากันแล้ว ลาไปลาวัดไปบ้าน ลาจากวัดไปบ้าน พี่จับพอแล้วมั้งเหนื่อยแล้วมั้ง
จะมือวงกลม ก่อนจากกัน
ไม่เจอขนาดนั้น
พวกเรา มา
ชื่นบาน
จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่และล้ำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา หนักงานเธอ เงิน รุนรามโอ้ บุรีเลยซ้ำมา ทุกสิ่งประสงค์จงใจ สามัคคีคือพลัง แต่ทีมเมื่อกี้โกงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมีนี่ป่ะ แกละเล่นป่ะ ไปบ้านเลยเหรอ เฮ้ยนี่ ไปบ้านทำไมอ่ะ ไปบ้านนี่คือจบเลยนะ นี่ไม่มีการละเล่นเลยนะ เอออ่ะ
อ่าพร้อมจะเล่นลูกช่วงไหมหรือเหนื่อย ถ้าเหนื่อยก็ไว้ปีหน้าได้นะรอได้แต่จะอยู่ถึงเปล่าไม่รู้ปีหน้า <laughs> ปีนี้เพิ่งปีนี้เพิ่งห้าสิบอ่ะอีกปีก็ก็เป็นนักโน้แล้วเดี๋ยวมาเจอทีก็เป็นรถน้ำตรงโน้นแล้วพูดอะไรไม่ได้ <laughs> อายุ
เล่นเล่นกันปะเนี่ย
เอาขอเสียงดีกว่าใครเล่น ยังไม่ได้ขอไม่ต้องออกเสียงดิ อ้าวใครจะเล่นลูกช่วงขอเสียงหน่อย ใคร ใครจะเล่นตีจับขอเสียงหน่อย ใครไม่เล่นอะไรเลยก็ไม่ต้องเล่น <laughs> แปลว่าอะไรเนี่ยแปลว่าเล่นนะแปลว่าเล่น สนามก็ตรง อาจจะเล่นตรงไหนให้ช่วยคิดด้วยคิดไม่ทันตรงนี้ที่ผมมองมองตรงนี้ตรงตรงนี้ก็ได้นะล้มจะได้มีก้อนหินอะไรเงี้ยจะได้ <laughs> จะได้ปลอดภัย <laughs> จะได้จะได้จำจำจำอำเภอศรีประจันวัดโพธารามเอาไว้ ถึงกรุงเทพ อ่าโอ้ดีใจเนี่ยผมก็กลัวแฟนคลับจะเหนื่อยพอเล่นอย่างอื่นสนุกแล้วกลัวไม่เล่นลูกช่วงกับผมอันนี้ ก็เสียใจนั่งเศร้าๆอยู่ไม่ใช่ไรตอนไม่ถือไม้เนี่ยนั่งเศร้าเหมือนคนอกหักอ่ะพอถือไม้เหมือนคนเจ้าชู้ <laughs> แต่จริงไม่มีอะไรอ่าเล่นเลยเอามาเวรนี้ดีกว่านะฮะเวรนี้ดีกว่าเพราะมองมองมาแล้วรู้สึกจะเหมาะที่สุดนะ ไม่เหมาะสุดเดี๋ยว ขอแฟนคลับแบ่งทีมเลยแบ่งทีมใครที่คุ้นเคยกันก็ คุยกันพอภาษาไทยรู้เรื่องกันก็อยู่ทีมหนึ่งนะครับและก็อีกทีมหนึ่งที่เราเคยคุ้นเคยกันก็ นะ แบ่งไว้อีกทีมหนึ่งเลยเดี๋ยวจะได้ลุกช่วงกันตรงนี้ ลุกช่วงอาจจะงงๆมั่งนะผมก็ลืมกติกาแล้วเวลามันเลยผ่านเลยมาปีแล้ว อ่าเดี๋ยวจะมีนั่นมีตีจับมันจะมันตรงตีจับเนี่ยอ่าเดินเดินเลยครับแฟนคลับเดินไปเดินไปสาดน้ำกันไปก็ได้ไม่ว่านะครับเดินไปสาดน้ำกันไปมันจะได้เหมือนวันสงกรานต์อ่ามันจะเหมือนวันสงกรานต์นะเดินไปสาดน้ำกันไปทากระแป้งกันไปทากันมาทาแล้วทาอีกอยู่เนี้ยก็มีแต่พวกเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป้งก็แป้งเงินของเราไม่เป็นไรหรอกนะครับ
นักร้องน้องกันเดอะตาตา แฟนคลับที่มากันวันนี้
พระคุณเจ้านิมนต์เลยเขาคอยอยู่นิมนต์เจ้า
มาทอ
พระคุณเจ้านิมนต์หน่อยเขาคอยอยู่
มาทอดผ้าป่า สามัคคี ขอให้เป็นเศรษฐีกันทุกคน และทุกทุกท่านที่เดินทางกลับ ขอได้โดยสวัสดิภาพปลอดภัย จะขี่วีออส โตโยต้า จะขี่วีออส หรือโตโยต้า หรือฟอร์ดกันใหญ่ขอให้ปลอดภัยบนท้องถนน อีกทางเราให้ให้มี ให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี เงินทองมั่งมีท่วมท้น ผมกราบวิงวอนองค์พระรัตนะ ขอให้คุณพระคุ้มครอง ตลอดวิญญาณ ของหลวงพ่อกอง จงปกป้องหลายหน ผมกราบวิงวอนองค์พระสัมมาสัมพุทธะ เจ้าที่เจ้าทางนี่แหละจะคุ้มครอง อีกองสมเด็จนเรศวรช่วยปกป้อง โหยภัยทั้งพ้องไปให้พ้น พอทุกทุกท่านแฟนคลับที่มาวันนี้สุขกันทั่วถึง วันที่สิบหกนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
หลวงพ่อครับนิมนต์เลยครับนิมนต์เลยเขาคอยอยู่
กันละทุกคน
ขอบคุณมากครับผมโอ้ ตัวจริงตัวจริง
ญาติโยมคอยอยู่นิมนต์เลย
นี่ก็ไม่ดูจังหวะเลย เขายังยังท่องกลอนไม่จบเลย
องค์ไหนไม่พร้อมไม่ต้องมา
เฮ้ยเขาได้ยินไหมค์เราปะเนี่ย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิตุงวิตุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเต วิตุงวิตุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิตุงวิตุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ